บวชแต่ว่าจะลายเร่งเย็ดไม่ใครรู้เรื่องนะอยู่หลุดพ้นกันแล้ว
ตามท้ายที่เดียวมันที่นอนจะด้วยไหม
เนี่ยเพื่อนอะไรทั้งที่นั้นไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องเดี๋ยวไปทำ เสีย
นั่งบันนี้นั่งได้เด็กนั่งไม่น้อย ลูกน้อยยัง
เก่ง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 
เรียกไปทำงาน
เขา
หยุดเนาะ
ไปเข้านั่งตรงนู้นไปเดี๋ยวเข้านั่งเกียร์ไปเดี๋ยวไปเข้านั่งเกตวดไปเดี๋ยวไป
นั่งตรงนี้
นั่งเกียร์ที่เปิดที่กลางเกง
ก็ถ่ายรูป
เปิดที่กลางเกงเปิดที่กลางเกง
ไม่มี
อ๋อไม่มีที่เปิดโรงกับไม่มี
ถ่ายนะรูปที่บ้าน ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ
คุณครูท้ายมาแล้วบางแต่ผมรู้ว่า
อ๋อตำแหน่งก็สูงถึงที่นั่นต้องหาตัวแปลงนี้นะ
ใช่
เป็นของทางนี้
เราที่ห้าเราไปทำเองนี่มันตายตามเราเราจะได้เราก็เลยใจถึงเขาเจอ
เราเลยเราโน้ตบุ๊กอะไร
วันนั้น
เราจ่ายให้เพื่อนกับมีงาน
ไหน
จ่ายจุกจริง
ไม่ได้กลับสักหลุมนึงแต่ว่าช่วย
เจ้าภาพได้เรา
ไปกันหมดไปเดินป่าที่
ตั้งที่โบเนาะ
ตู้ถือ
นะได้
ไม่กล้าไปประเกิดนะมาไม่ต้อง
นู้นน่ะบ่ขาว
พนมมือขึ้นแล้วครับนี่
ไปท้ายไปหลัง
ไม่ได้รับ ไม่ทำมาไม่มาละไม่ทันละ มา ได้เลย
เอารอบเลยนะครับนะ คนมาเรียกว่ามาช่วย ในงาน ธัมมังวันทามิข้าพระเจ้าไหว้พระธรรม สังฆังวันทามิข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมัสสะบูชา มหาปัญญาโย สังฆัสสะบูชา มหาโภควะโห ติโลกนาโต ปาติปติ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกควรดีแล้ว อิเม หิสกาเล หิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเม หิสกาเลหินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆัง
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมสุมิจฉาจา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐา
นั่นแหละ
ยัมภากันทปนา กัง
ฉันคนนี้มี
ติทันตาสันติเกยังโอนิ
ไม่ไรคนอัน
กา โล
ยังไม่ปี
ใช่ค่ะมันไปถือไม้อะไรมั่ง
อามันสวนา กา
ไม่
อายัมปะทัน สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ ภะทังสรณังคัจฉา มิ เวสันตนวา ทัสันตสหัสสะสหัสสานินามา Sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā
มันจัก
pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu. Sabbasampattisiddhiyā dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, maṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ ปะทังมุนิวา
ได้ลงไปไป
ตวันตังเอเตปิตังกตมโน
คนมานะ คนมาคนเลี้ยง
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานาคันธมุตรังอิวะคัมปินิยาเกจายตุนทวจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังจักาวิปุตังมหิติมุตเตนะเตระพุทธจโนตินาติเนสรเตมตันเตมิตวานาเนกวิวิธานิทุกันตวานิโมทังสุขังอาปัญโย
มา
นาโทหิตายาสัพพปานินางโมริตวาปารมีสัพพะปานโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังทันโตนิ ภาวันตุเต
ไปหน้าดิคนอันไว้ปลา
ดีเลยดี11หมดเลยนะหมดเลยนะ
ไปหน้าดิคนอันไว้ปลา เขียนได้ไหมใช่ไหม
ใต้เราเมาอ่ะ ก็ได้ก็ได้ลากเข้ามา
เฮ้ย
ทีนี้กล่าวคำถวาย ปัจจัยกับทายธรรมนะครับนะ เสร็จแล้ว ในปัจจัยอยู่ไหนอ่ะ
ทำทัน
ปัจจัยอยู่ไหนอ่ะ
อาบน้ำเสร็จ
ปัจจัยอยู่ไหนอ่ะจริงๆนะปัจจัยมันเสียวันนี้เลยนะไหม
ท้ายไปเลยท้ายเลยเลยมั่วลุย
ถือว่ากันได้ถือว่ากันได้ พร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เสียบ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 
ยังอันไม่ปิดช่องเลย
เสียบระวัง นี่ระวังมันนาที
นี่ยังอันนึง รอดมาลุ้นมันปิดช่องช่องมันบอกว่ากันเกาอู ช่องติดมัน
เสียบระวังมีระวัง
ยังไง
เชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่หลบนะ
เขียนมาไม่รู้ฮะ
นั่งในร่อง
เลยก็ไม่ติดช่อง
อยู่ช่องเลย
ไอ้ขึ้นมาพร้อมกัน
นี่ประเคนเลยใช่ไหมครับนี่
คนละอันคนละอัน
เอายกมาพร้อมกัน
ปีมา โน่นโน่นดินี่นู้นตรง เอาตัด
มาประเคนเลย
ลูกหลานลูกหลานลูกหลานเรายังไม่ได้เขียนมา ไม่ได้เขียนเตี้ยว
วันนั้นเด็กเรียกว่าท้ายเวทยังลีเลย
เมาอยู่พอดี
โอ้ไอ้ยะเมานัดเลย
ปล่อยเทียนนะปล่อยเทียนไหม ปล่อยเทียนเพราะว่าเดี๋ยวมา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีเทกายุโกภวะ อภิวาเทเลสเนจังวันตามปัจจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง นุภาเวนะสัมปธัมมานุภาเวนะสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมังคันธานุภาเวนะปิฎกันตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพเตนนิมิตเตเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันตุเต
ไปที่โบที่ร้าน
รวยรวยรวย
โบที่ร้านมั่งโบที่ทำกับข้าวเยอะมั่งไหน ไม่
ทุกไม้
น้องไว้น้องไว้ดูโบไม่กลัวมั้ง น้ำมันดีน้ำมันดี ไอ้มาครับมา
เอามาดี
เพื่อนก็เอาเม็ดอะไรอะน้ำมัน ปลาพอไม่รวยรวย
ดี ไอ้รวยรวยรวยผักเดียว รวยผักเดียว
คนนั้นเลยเป็นนักกีฬานะลิน
นี่ต้องขอบคุณ
แล้วมันใช้ในวงจริง
อ่ะฉันข่าวก่อนเลยอ่ะ เออปลากันข่าวก่อน
เขาหนุ่มผมเนี่ยตามมามีคน
คนนี้เอาเลยมาอ่ะ
โตมากลา
ไปขึ้นพระแล้วมาช่วยขึ้นพระ
รอบละให้ไอมา